สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ Esan Madame Tik สิพามารู้จักผลไม้ที่ สวยแปลกครับพี่น้องครับ ผลไม้ชนิดนั้นก็คือ ม่อนไข่ครับ ต้นม่อนไข่พี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับม่อนไข่ครับ ลูกสวยครับพี่น้อง คล้ายๆลูกท้อพื้นบ้านครับพี่น้องครับ
เยอะมากนะคะ
หมากสุกพี่น้อง รสหวานหอมนะพี่น้องครับ ม่อนไข่ครับ หมากสวย ม่อนไข่หรือลูกท้อพื้นบ้านครับพี่น้องครับ มี ชื่อท้องถิ่นว่าลูกท้อ พื้นบ้านพี่น้องครับ และก็เซียนท่อ ทิชชา ม่อนไข่ครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ประเทศเม็กซิโกครับพี่น้องครับ เบิ่งหมากสวยๆพี่น้องลูกสวยลูกมัน ม่อนไข่เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางครับพี่น้องครับ ใบเลี้ยวแหลมครับพี่น้องครับ ผลมีเมล็ดขนาดใหญ่ครับ คือเมล็ดมีเมล็ดเดี่ยวข้างในครับพี่น้องครับ รสผลสุกรสหวานหอมพี่น้องครับ สรรพคุณทางยาสมุนไพรครับพี่น้อง ม่อนไข่มีวิตามินเอ และมีสารเบต้า แคโรทีนครับพี่น้องครับ เป็นยาบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งพี่น้อง บำรุงสายตา บำรุงสมอง บำรุงปลายประสาทครับพี่น้องครับ และก็เป็นยารักษาเลือดออกตามไรฟันด้วยครับพี่น้องครับ เป็นลูกท้ออันลูกท้อพื้นบ้านครับพี่น้องซื้อเรียกอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องเต็มต้นเลยครับพี่น้องครับ ผลสวยครับ ผลมีรูปร่างสวยพี่น้องครับ
หลายๆเด้อจ้าเด้อ
ลูกสวยให้เพิ่นเบิ่งนะทุกคน เต็มต้นแล้วครับพี่น้องครับ มีวิตามินเอครับพี่น้องครับ แล้วก็มีสาร เบต้าแคโรทีนครับพี่น้องครับ เป็นยาบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งพี่น้องครับ บำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงปลายประสาทครับ และก็เป็นยารักษาเลือดออกตามไรฟันครับ หมักม่อนไข่ครับพี่น้องครับ ลูกสุกกินได้ครับหวานหอมพี่น้องครับ ผลสวยเนาะ ผลสวยครับพี่น้องครับ
ลูกนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ
ลูกใหญ่ก็กำลังสิสุกเลยลูกนี้
กำลังสุกแล้วลูกนี้
เต็มต้นนะครับพี่น้องครับ
ไปหรือยัง
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ไก่ Esan Madame Tik พามารู้จักต้นม่อนไข่นะครับ พี่น้องครับ ที่มีคุณสรรพคุณทั้งอาหารและก็ทั้งยาพร้อมครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับมื้อนี้สวัสดีครับ